วันนี้พามาดูเคสตัวเล็กครับ จริงๆ เคสตัวนี้ก็เคยขายออกไปแล้ว ลูกค้าถามมาเลยว่าเคสที่เล็กที่สุดเป็นตัวไหนครับ ซึ่งเคสที่เล็กที่สุดเนี่ยจริงๆ ก็คือเป็นเคสไซส์ ITX เนาะแต่ว่าถ้าใครจะประกอบ ITX มันก็แพง ต้องซื้อเคส ITX ต้องเป็น power SFX ที่เป็น power ตัวเล็ก บอร์ดต้องเป็น ITX mini ซึ่งราคาแต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างแพงอ่ะ sink ลมอีก sink ลมก็ต้องเป็น low profile เป็นตัวเล็ก ซึ่งมันแพงกว่าปกติค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยผมประกอบคอมเคสปกติไซส์ M ATX เนี่ยปกติบอร์ด H60M บอร์ด B แล้ว power size ปกติเนี่ยแต่ขอเคสเล็กที่สุดเนี่ย นี่เลย เล็กที่สุดที่ทำได้นะครับ ซึ่งคิดว่าไม่มีอะไรที่จะเล็กกว่านี้ได้แล้ว ถ้าไม่ใช่ ITX แล้วก็สำหรับเคสตัวนี้ครับเขามีสายแบบนี้มาให้ ที่เอาไว้ให้เราทำแบบนี้ได้ แบบนี้ปั๊บแล้วไปแบบนี้ปั๊บแล้วก็อย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็สามารถยกได้อย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้หิ้วหิ้วไปไหนมาไหนได้เลย แต่แขนจะสั่นหน่อย เพราะมันค่อนข้างหนักนะ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูว่าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรอยู่บ้างนะครับ 26,350 ครับ เปิดให้ดูปุ๊บ เปิดมาเนี่ย ต้องบอกว่าแทบจะไม่เห็นอะไรนะ power supply นี่หนึ่งตัวเป็น power size ปกติเลยนะครับ 600 วัตต์ Excel Volt เนาะ ตัวนี้มีแรมถึง 32 กิกนะครับ เป็น DDR4 bus 3200 K X 16 กิก 2 ตัวใส่เป็น Dual Channel รวมกัน 2 ตัว 32 กิกนะครับ CPU i5 12 400 6 core 12 thread Turbo Boost 4.40 GHz เป็น sink เดิม Motherboard เครื่องนี้ใช้เป็น Gigabyte UD B760 MD 3 HP DDR4 จากแบรนด์ Gigabyte เห็นไหมมันใส่บอร์ดไซส์ B แรม4สล็อตได้เลยดูดิ ก็คือบอร์ดมาชิดฝั่งนี้เลยนะ สุดไปทางนู้นเลยนะครับ Storage เป็น M.2 NVMe ความจุ 512 กิก read speed 3,500 High Semi City E 3000 นะครับ การ์ดจอเครื่องนี้ใช้เป็นตัวนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ เป็นรุ่นใหม่จากแบรนด์ Galax ครับ RTX 5000 Series 5060 นะครับ ทั้งหมดเนี้ยที่พูดมาใส่อยู่ในเคส JONSBO C6 Header นะครับ โคตรสวย ใครที่ชอบเคสเล็กนะครับ มันคือตัวเลือกเพียงแค่ไม่กี่ตัวเลือกเท่านั้น แล้วที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วย นี่คือเปิดให้ดูว่าสายมันอาจจะไม่ได้เรียบร้อยอะไรอย่างที่คาดหวังเนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่ให้เก็บสายเลยนะครับ คือสายทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่แค่ตรงนี้ เห็นไหม มันจะอยู่อย่างเงี้ย และเนี่ยแล้วสายทั้งหมดก็คือจะอยู่หน้าเคสทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามเก็บให้มันเรียบร้อยทั้งหมด ด้านหลังเคสครับ มาดูกัน นี่หลังเคสเห็นไหมบอร์ดมันเต็มเคสเลย ไม่มีที่ให้ทำอะไรแล้วตรงนี้นะครับ ใครที่อยากประกอบเคสเล็กๆนะครับ ถือไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ สเปคดีๆ สักเครื่องหนึ่งที่ไม่ใช่เป็น mini ITX นะครับ ที่ราคาสำหรับประกอบคอมปกติทั่วไป แต่อยากได้เคสที่เล็กที่สุด C6 Header จาก JONSBO ครับ เครื่องนี้ประกอบไปในราคา 26,350 ใครอยากจะตามจัดส่งฟรีทั่วประเทศของไม่มือหนึ่งชิ้นเหมือนเดิมกับบอลยอมทูจัดให้ผม